ขั้นตอนการเลือกปัญหาเพื่อใช้ในการศึกษาข้อที่ 4 มีชื่อหัวข้อว่า คัดเลือกหัวข้อที่ทำการศึกษานะครับ ในการคัดเลือกหัวข้อที่ทำการศึกษา จะต้องมีรายละเอียดอย่างน้อยดังต่อไปนี้ 1 คือ สมาชิกทุกคนมีส่วนร่วมในการเลือกหัวข้อนะครับ ข้อที่ 2 คือ สนับสนุนให้สมาชิกทุกคนออกความคิดเห็นและความคิดเห็นของทุกคนจะต้องถูกนำไปใช้ในการคัดเลือกปัญหานะครับ ข้อที่ 3 คือ หากมีความคิดเห็นที่แตกต่าง จะต้องนำความคิดเห็นนั้นเอาไปใช้ประโยชน์มากกว่าจะมองว่าเป็นอุปสรรคในการคัดเลือกปัญหานะครับ ข้อที่ 4 คือ ถ้ามีสมาชิกคนใดคนหนึ่งในห้องยังไม่สามารถหาข้อสรุปในการเลือกปัญหานั้นได้ เมื่อผ่านกระบวนการเสร็จสิ้นแล้ว ต้องให้เวลาในการคัดเลือกปัญหาของคนคนนั้นด้วยนะครับ ข้อที่ 5 คือ เรื่องนี้สำคัญมากก็คือให้เวลาเพียงพอในการเลือกปัญหานะครับ ก็คือให้เวลาในการตัดสินใจในการคัดเลือกปัญหา โดยที่ไม่ไปรีบเร่งในการคัดเลือกหัวข้อที่รวดเร็วนะครับ และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดก็คือ สุดท้ายสมาชิกทุกคนจะต้องมีส่วนร่วมในการคัดเลือกปัญหาในการตัดสินใจในการเลือกปัญหา ถ้าสมาชิกทุกคนในห้องไม่เห็นด้วยหรือว่าไม่มีการออกเสียง ก็จะไม่ถือว่าเป็นการทำกระบวนการสำเร็จผ่านขั้นตอนการคัดเลือกหัวข้อที่ทำการศึกษานั่นเองครับ ต่อไปเป็นข้อที่ 5 มีชื่อหัวข้อว่าสามารถหาฉันทามติของกลุ่มในการเลือกปัญหาที่ทำการศึกษานะครับ ข้อที่ 5 นี้จะเป็นการกระบวนการหาข้อสรุปของกลุ่มเพื่อใช้ในการศึกษา โดยจะมีการกระทำทั้งหมด 3 หัวข้อใหญ่ๆอย่างต่อไปนี้ 1 คือ ให้นักเรียนออกความคิดเห็นที่หลากหลาย และค้นหาความคิดเห็นที่แตกต่าง แตกต่างไม่ใช่แตกแยก ก็คือเอาความคิดเห็นที่แตกต่างนั้นมาใช้ประโยชน์ในการศึกษาหาข้อมูลนั่นเอง ข้อที่ 2 คือในการตัดสินใจไม่ควรให้นักเรียนชักนำโดยเพื่อนหรือครู ก็คือให้นักเรียนส่งเสริมเรื่องของการคิดโดยใช้ความคิดของตนเองนะครับ ต่อไปก็คือปล่อยให้มีความคิดเห็นที่ไม่เห็นด้วยในการเลือกปัญหา หรือมีแนวความคิดเห็นที่แตกต่างนะครับ ก็คือเป็นการใช้กระบวนการที่มีการผสมผสานด้านของความคิด แล้วก็ใช้กระบวนการหาฉันทามติข้อสรุปเพียงหนึ่งเดียว ให้แต่ละกลุ่มเสนอปัญหาที่ตัวเองเลือกหรือสำรวจมานะครับ จากนั้นให้ลงมติของห้องโดยกระบวนการหาฉันทามติคัดเลือกเพียงหนึ่งปัญหาที่ใช้ในการศึกษานะครับ โดยมีวิธีการหาฉันทามติดังต่อไปนี้เลยครับ สำหรับขั้นตอนเส้นทางสู่ฉันทามติในการเลือกปัญหานะครับ สามารถทำได้ง่ายๆดังต่อไปนี้เลย 1. ถกอธิบายปัญหานะครับ จากที่เราได้ปัญหามาแต่ละกลุ่มนั้น แต่ละกลุ่มจะต้องมีการอธิบายปัญหานะครับว่ามีสาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้เกิดปัญหานั้น และมีแนวทางในการแก้ไขปัญหาอย่างไงโดยอาจจะมีการรวบรวมข้อมูล มีการบรรยายต่างๆ เพื่อให้แต่ละกลุ่มศึกษาได้ง่ายมากขึ้นนะครับ 2. จะต้องมีการแจกแจงข้อเสนอแนะแนวทางในการแก้ไข กระบวนการในการเลือกในทางการแก้ไขปัญหาที่สามารถเป็นรูปธรรมและสามารถแก้ไขได้ง่ายมากที่สุดนะครับ 3. จะต้องมีการระบุตัวตนผู้มีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหา หรือคนที่ได้รับผลกระทบ และได้รับผลประโยชน์จากการแก้ไขปัญหานั้นๆนะครับ 4. จะต้องมีการปรับปรุงแก้ไขข้อเสนอแนะ หรือทางเลือกให้เป็นในทางที่ดีขึ้นนะครับ 5. จะต้องมีการประเมินเสียงสนับสนุนในการเลือกปัญหาที่ใช้ในการศึกษานะครับ จากนั้นข้อที่ 6 คือ จะต้องมีการสรุปมตินะครับ ถ้ามติยังหาข้อเสนอแนะยังไม่ได้ จะต้องวนกลับไปทำข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ใหม่ จนกว่าจะได้รับการสรุปฉันทามตินั่นเองครับ อันนี้ก็คือขั้นตอนการหาฉันทามติในการเลือกปัญหาที่ใช้ในการศึกษานะครับ